มาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ไม่รู้จะเป็นเมนูอะไร ก็มีหมกหน่อไม้เนาะค่ะ แล้วก็ปลาดุกย่างนะคะ แล้วก็แจ่วปลาแดกบอง ส้มผัก กับลวกข่า กับผักสดเด้อค่ะ อันมะระขี้นกกับอันอยากกินเมี่ยง อันใบบักยมกับบักยมแหม กับปลาแดกบองค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายนะคะ มากินนะคะ วันนี้สิพามากิน อันปลาแดกบองเด้อค่ะ กับหมกหน่อไม้ ใส่หมู ส้มผัก ปลาดุกเด้อค่ะเด้อ นี่ เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ค่ะ อันขาตั้งกล้อง มันอิหยังก่อ ที่เพิ่นเอิ้นแหมค่ะ คือจั่งเกลียวมันแบบว่า มันเกลียวมันหวานแล้ว หรือว่ามันอิหยังแล้วจั่งซี้แหม น็อตมันอันใด เนี่ยมันตั้งบ่ได้ ต้องเอาไปตั้งเทิงเก้าอี้ สองสามคลิปแล้วเนี่ย บ่มีขาตั้งกล้องค่ะ เบิ่ง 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 แต่แซ่บบ่ อุ๊ย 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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลาแดกบองเด้อค่ะเด้อ นี่ มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบบ่สุก ส้มผักจ้า ส้มผัก อันนี้หมกหน่อไม้ใส่หมู ปลาดุกค่ะ ตัวใหญ่ๆ นะคะเนาะ แล้วก็มีอันมะระขี้นก แล้วก็สิได้มานี่นะคะ น้องบุ๋มนะคะ น้องบุ๋มจากบุ๋มบุ๋มพากินค่ะ พากินพา น้องบุ๋มนะคะ ส่งมาให้ค่ะ บุ๋มบุ๋มพากินนะคะเด้อ นี่ พากินพาเฮ็ดนี่ เพิ่นส่งหน่อไม้ซิ่งมาให้นะคะ กับหน่อข่า ก็สิกินกับหยังแซ่บ กับปลาแดกบองเท่านั้นแหละเนาะ พี่น้อง กับส้มผัก นี่จ้า มากินนำกันนะคะเด้อ ขอบคุณน้องบุ๋มนะคะ ที่ส่งมาให้ค่ะ วันนี้ก็บ่ได้นึ่งข้าวดอก ไปซื้อข้าวเหนียวมา นี่จ้า กะคิดว่ากินบ่เบิดดอกเนาะค่ะเนาะ อยากกินแหม เบิ่งแน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ อุ๊ย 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 อย่าเฟิ่ม บ่ทันได้กิน แซ่บเนาะ อยากกินส้มผักคัก สิไปซื้อมาคั้นเอง ร้านผักบ่ขายผักหอมให้แหม ยังมีการมาว่าอยู่ ร้านประจำเนาะ เจ้าสิมากินหยังส้มผักตอนนี้ว่าซั่น เจ้าบ่ฮู้ว่าต้นหอมมันแพงว่าซั่น แต่อยากหัวให้ ยามหอมถูกข้อยสิบอกเจ้ามาซื้อดอกพะนะ แซ่บ มาค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็สิเป็น โอ้ย ข้าวนะ คือมันบ่ได้นึ่งแหม บ่ได้นึ่ง ปกติมักกินข้าวนึ่งเอง มีวีรกรรมอยู่ นี่ คำเนาะ หมกหน่อไม้ใส่หมูนะคะ เฮ็ดเองก็แซ่บเองนี่ล่ะค่ะ ตำใส่ข้าวเบียร์เนาะ ใบมะกรูดกับตะไคร้ ใส่เคี่ยงหลายโพด โพดเคี่ยงที่บ้านเฮาเอิ้น แซ่บ หอมผัก แซ่บอีหลี จ้า สิกินหยัง บ่ฮู้ว่าสิกินอิหยังอันใดก่อนหลังดี กับปลาแดกบอง ขมอำลำค่ะ มีหอดบักยมด้วยนะ ไปเก็บมาจากต้นว่าหั่น สิกินเมี่ยง นี่นะคะ ดูดิ คำใหญ่เนาะ ครับ บางคนชอบกินผัก อะไรก็ได้ เขือ ขอจะเป็นผัก หมกหน่อไม้จ้า ก็ว่าบ่ทันได้หมกหลายปานใดดอก เพราะว่าบ่มีไผกินนำแหม บุ้ย น้องไอเขากินบ่เผ็ด แซ่บ เอาไปนี่ก็ดีกว่า เอาปลาแดกบองเนาะ แซ่บแซ่บเบิ่ง แซ่บปลาแดกบองค่ะ กับต้มข่ากับส้มผัก มาเด้อ มาเด้อ จักสิกินหยัง อยากกินตั้งแต่ของบ้านๆ แหม หน่อข่า หน่อข่าอ่อน แซ่บๆ หมกหน่อไม้นี่ล่ะ ใส่ลูกโดดพร้อม พริกกะเหรี่ยงค่ะ บ่ฮู้สิกินหยังก่อนบัดนี้ กินปลาดุกก่อนเนาะ เดี๋ยวมันน้อยใจว่าเฮาบ่กินมัน นะคะ เอาออกซะก่อนเนาะ ข้อยสิเป็นงานกินปลาแล้วบัดนี้ กินมือนี่ล่ะแซ่บสุด มันก็เผ็ด เผ็ดคักบัดเนี่ย มาค่ะเพื่อนๆ แซ่บ น้องไอไปโรงเรียนก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ อยู่ผู้เดียว มักกินหางมัน เบิ่งนางเขียนผนัง ก็บอกแล้วล่ะ ที่เคยบอกให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ บ่เขียนใส่ดอก เขียนผนังฝั่งนี้กับฝั่งพุ้น อื่นบ่เขียน ไปบ้านตาบ้านยายก็บ่เขียน แซ่บคัก จ้ะ ทำไมล่ะ ติดมาใหม่ แซ่บจ้า แซ่บ อยู่ผู้เดียวก็หาเลาะกินตั้งแต่ โอ้ย อิ่มบัดเนี่ย หาเลาะกินตั้งแต่กับข้าวบ้านๆ เนาะ ข้อยก็เลย กินบักยม ส่วงวะ ครับ แซ่บค่ะ ใส่บักยมเนาะค่ะเนาะ ลองกินเบิ่งเด้อ แซ่บ ปลาแดกบอง แซ่บอีหลี สิไปเก็บมากินอีกอยู่ เป็นปลาแดกบองเนาะ เบิ่งเนี่ย แซ่บบ่แซ่บคิดเบิ่ง เด็ด ซื่นคักเลยล่ะ ผู้ลางคนว่าคือกินน้ำไปนำ กินข้าวไปนำ ว่าซั่น บ่อยากกินข้าวหลาย บ่ได้นี่เด้ แต่ว่าแบบเป็นคนติดนิสัยมักกินน้ำแหม กินน้ำหลายๆ ป๊าด เบิ่งกินผู้เดียว เบิด อันนี้ก็เบิด อุ้ย <laughs> ขอโทษเด้อค่ะเด้อ เบิด นี่ก็เกือบเมิดจ้า เดี๋ยวกะมื้อใดสิมีแนวแซ่บๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดแนวแซ่บๆ สิเอามาเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อ ป๊าด เบิ่งข้อยกินปลาแดกบอง เกลี้ยงตับ อยากค่ะ ก็เลยฟ้าวเฮ็ดมื้อเช้านี่ ทำเองนะคะ ปลาร้าสับค่ะ ก็แบ่งส่วนหนึ่งเป็นสุก แบ่งกับแบ่งแบบไม่สุกเนาะ มากิน พี่น้องก็ยังกินข้าวไปจ้า เนาะ กินนำกัน นี่มากินนำกัน กินนำกัน อร่อยค่ะ กับข้าวบ้านเรากินจั่งใดก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ พบกันคลิปใหม่นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย อยู่ผู้เดียว น้องไอไปโรงเรียนจ้า ขอบคุณค่ะ